สั่งสอน ขี้เกียจทำตาม มันเจริญไม่ได้แบบนั้นนะ เป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้องทนความอดอยากไม่ได้ข้อนี้ก็สำคัญ เราเป็นนักบวชเนี่ยอย่าไปทะเยอทะยาน เกินขอบเขต ในปัจจัยทั้งสี่ ให้เป็นทำตนเป็นคนมักน้อยสันโดษ มันถึงจะ ทำให้กิเลสนั้นเบาบางออกไปจากจิตใจ ถ้าหากว่า ทำตนเป็นคนมักมากอยู่แล้ว ไม่ได้ กิเลสมันไม่แห้งเลย นั่นแหละ เราบวชมานี่ให้ พึงเข้าใจว่าไม่ใช่เราบวชตามประเพณีเฉยๆโดยเฉพาะบวช มาอยู่ในวัดป่าอย่างนี้นะ มันไม่ใช่บวชตามประเพณีเฉยๆนะ เราบวชมาเพื่อฝึกตน ฝึกตนให้เข้มแข็งให้ใจเข้มแข็ง ไม่ให้มันรู้อำนาจแก่ความอยากความปรารถนาต่างๆในโลก ให้มันทำความพอใจในบุญในกุศลใน มรรคผลธรรมวิเศษนู่น ยกจิตใจของตนให้สูงขึ้น เอาละเราจะบำเพ็ญ เอามรรคเอาผลให้ได้ ไอ้ส่วนโลกียะสุขนั้นเรา ได้เสวยมาจนว่าไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพมาแล้ว แต่มันก็ไม่เห็นยั่งยืนอะไรเลย นำมิซ้ำมันยังเป็นเครื่อง ล่อหลอกจิตใจให้หลง ทำความชั่วอยู่ในโลกอันนี้ <coughs> เราระลึกชาติหนหลังไม่ได้เฉยๆดอก ถ้าระลึกชาติหนใดหลังได้นะมันจะรู้ตัวเลยว่า แต่ชาติหลังๆขึ้นไปนั้นบางชาติอาจจะได้ไปตกนรกอยู่นู่น ก็ไม่รู้ว่านานแสนนานเท่าไหร่แล้ว กว่าจะพ้นจากนรกมาได้นั่นนะ แต่ว่าเมื่อ อวิชชาตัณหามันหุ้มห่อ แล้วเกิดมาชาตินี้มันก็ระลึกชาติหนหลังไม่ได้เลย อย่างนั้นนะ เพราะคนระลึกชาติหนหลังไม่ได้อย่างนี้ เลยเข้าใจว่าตนบริสุทธิ์เลย นึกว่าตนไม่ได้มีมัวหมองอะไรมาแต่ก่อนเลย เพราะฉะนั้นมันถึงได้ลืมตัว <coughs> มันถึงไม่กลัวบาปกลัวอกุศลกรรมต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้ ไม่กลัว เพราะว่าเกิดมาชาตินี้ตนก็ดีอยู่นี่นี่ ก็ไม่เห็นเป็นอะไรอย่างนี้นะ มีกายมีอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายก็ครบถ้วนบริบูรณ์อยู่นี่ ไม่เห็นมีอะไรบกพร่อง อันนี้นะให้พึงเข้าใจ คือว่าความจริงนะ ถ้าหากว่าตนทำบาปมาแต่ก่อนนะ ตนเสวยผลของบาปนั้นมาหมดแล้ว เรื่องมันนะ มันนี่บังเอิญได้ทำบุญกุศลไว้ เมื่อเสวยผลของบาปหมดไปแล้วบัดนี้บุญ มีโอกาสให้ผลต่อ ก็เลยได้เกิดมาเป็นคนนี่นะ มีอวัยวะร่างกายสมบูรณ์นะ ไม่บกพร่อง อย่างนี้แสดงว่ากรรมเวรที่ ได้รุ่มหลงกระทำมาแต่ก่อนนั้นมันหมดอายุลง ต้องให้เข้าใจอย่างนั้น ถ้าหากว่าเศษบาปไม่หมดแล้ว เกิดมาในชาตินี้ก็จะมีอัตภาพร่างกายไม่สมบูรณ์อย่างนี้หรอก ขี้กระจอกงอกง่อยวิบัติไปนานาประการ ขาดไปไม่ครบหมายความว่างั้นนะ เศษบาปมันติดตามมานะ อันนี้การที่เรามีอวัยวะร่างกายครบถ้วนอย่างนี้ แสดงว่าเศษบาปไม่มีเหลือแล้ว มีแต่บุญมาแต่งร่างกายนี้ให้ ต้องให้นึกเข้ามาหาตัวเองอย่างนี้ เมื่อนึกเข้ามาอย่างนี้จะได้ภูมิใจว่าเราได้ อัตภาพร่างกายอันนี้มาสมบูรณ์แบบ ด้วยอำนาจบุญตกแต่งให้ ทีนี้บุญตกแต่งให้ นั่นนะ มันก็ตกแต่งให้เฉพาะ ขอบอยู่ในขอบเขตจำกัด นี่ สำหรับยุคนี้สมัยนี้ ก็ไม่นานเท่าไหร่นัก คนละ50 60 ปี 70 ปี 80 ปีว่าอย่างมากก็ไปแล้ว หมดแล้วบุญเก่า ที่ทำมานั้นนะ นี่มันต้องคิดถึงตัวอย่างนี้ แล้ววันนี้เมื่อตนรู้ว่าร่างกายนี้บุญตกแต่งให้แล้ว จะไม่ใช้กายอันนี้ทำความดีเข้าไป ไม่ฝึกตนไม่ทรมานตน ปล่อยให้กิเลสมันย่ำยีเอา จนไม่สามารถปฏิบัติตามพระธรรมวินัยได้ อย่างนี้มันก็เท่ากับว่า ทำลายตัวเอง จากความเป็นมนุษย์ แล้วต่อไปนี้มันก็ยากที่มันจะได้เป็นมนุษย์อีกนะ ถ้าหากว่าตนหันลงไปทางชั่ว อย่างนี้แหละต้องนึกถึงตัวเองอย่างนี้เสมอละ เราเป็นพระเป็นเจ้านี่นะ บุญกุศลส่งให้เราได้ ไต่เต้าขึ้นมาสูงปานนี้แล้วนะ เราต้องพยายามรักษาความดีของตน ที่ทำมาแล้วให้มันคงอยู่ แล้วก็พยายามทำความดีเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆอีก ไม่หยุดไม่หย่อน พยายามชำระตนให้บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆ อย่าไปคำนึงถึงสิ่งอื่นยิ่งไปกว่า ความภาคเพียรพยายามละกิเลสตัณหา ให้มันน้อยเบาบางออกไปจากกิจใจนั้น อันนี้นับว่าเป็นกิจธุระอันสำคัญ ที่เราเป็นนักบวชนี่นะเพิ่งเข้าใจ ถ้าเป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนมันก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง เขามันก็ต้องเกี่ยวกับ การทำมาหาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงครอบครัวตัวเรือน ต้องหาเงินหาทอง อันนี้เราไม่มีธุระอย่างนั้นเลย เรามีโอกาสแต่เพียงว่าที่จะได้ทำความเพียร กำจัดกิเลสบาปธรรมให้เบาบางออกไปจากจิตใจของตนนี่ นี่หน้าที่ของเราอะ เพราะฉะนั้นจึงเตือนแล้วนะการไปทำงาน ภายนอกอย่างอื่นนะ จนว่าทิ้งข้อปฏิบัติ ไม่มีความภาคเพียร ภายในจิตใจอย่างนี้ไม่สมควรเลย บุญอันใดมันจะเท่ากันกับบุญที่เราทำความเพียรละกิเลสตัณหานี่ไม่มี ให้เข้าใจอย่างนั้น ผู้ใดละกิเลสตัณหาได้ ลงไปอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปก็โอ้ยได้บุญโขเลยได้บุญมาก ต้องให้เข้าใจอย่างนั้น ทีนี้ถ้าผู้ใดสะสมกิเลส ให้หนาแน่นขึ้นในจิตใจมันก็ตรงกันข้ามมันก็ได้บาปนั่น มันเป็นอย่างนั้นนะบุญกับบาปนี่มันเป็น เหมือนฝ่ามือกับหลังมือนี่ ดังนั้นเรามีโอกาสที่จะได้ทำความเพียรละกิเลสได้เต็มที่แล้วการที่เราได้บวชเข้ามานี่ ต้องคิดให้ดี เราไม่ได้ทำไร่ไถนาไม่ได้ทำการค้าขายอะไรเลย ชีวิตของเราก็ฝากไว้กับชาวบ้านนะ นั่นแหละชาวบ้านเขาก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่ อย่างที่เรารู้เราเห็นกันอยู่นี่แหละ ในเมื่อเราเห็นชาวบ้านมาสนับสนุนอย่างนี้ มันก็ควรจะตื่นตัวกันนะพวกเราเป็นนักบวช โอ้เขามองเราว่าเราเป็นผู้มีกิเลสน้อยเบาบางนะ เขาจึงได้มาสนับสนุนนะ ถ้าเขารู้ว่าเรานั้นมีกิเลสหนาแน่นอยู่เต็มตัวแล้ว จ้างเขาก็ไม่มาสนับสนุนเลย นี่ต้องเข้าใจอย่างนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้การที่ชาวบ้านมาสนับสนุนนี่ ก็เท่ากับว่า เขามาเตือนเราให้เราทำความเพียรนะ ให้ละกิเลสให้มันเบาบางออกไปจากจิตใจนี่ นี่เป็นอย่างนั้น <coughs> อย่าไปเข้าใจว่า อย่าไปเข้าใจเป็นอย่างอื่น จะไปเข้าใจว่าเขา นำทายทานอะไรต่ออะไรมาถวายมากมายโธ่เรารวยแล้ว ดีอกดีใจ อย่างนี้ไม่ถูกเลยไม่ถูก ต้องตื่นตัว ต้องตื่นตัวเตือนตนนะ นี่ถ้าเราประมาทนะเราไม่ทำความเพียร เราเพลิดเพลินนะเราเป็นหนี้บุญคุณเขานะ อย่าไปเข้าใจว่า เขาเอาปัจจัยเครื่องอาศัยต่างๆมาถวายแล้ว เราจะได้บริโภคสบายสบายไปเลย ไม่ควรจะเข้าใจอย่างนั้นนะ เราเป็นหนี้บุญคุณเขาแหละ <coughs> เหมือนอย่างมารดาบิดาเลี้ยงลูกนะ ให้นมให้อาหาร แก่ลูก บัดนี้ ลูกนั่นก็เป็นหนี้บุญคุณมารดาบิดา นะ เพราะนั้นลูกเมื่อเจริญวัยใหญ่โตมาจึงต้องหวนระลึกถึง คุณของมารดาบิดาแล้วคิดตอบแทนบุญคุณของท่าน มันจึงไม่เป็นหนี้บุญคุณท่านสืบต่อไปในชาติต่อๆไปนู้นนะ อันนี้เหมือนกันเนี่ยเราเป็นนักบวชเนี่ย เราก็เป็นหนี้บุญคุณญาติโยมชาวบ้านเขา ถ้าที่เขาได้ขวนขวาย แสวงหาปัจจัยสี่ได้มาแล้วเขาก็มาแบ่งให้ทางวัดบ้าง เขาก็แบ่งไว้บริโภคใช้สอยในครอบครัวของเขาบ้าง ดูสิเขาเจียดเอามาบำรุงวัดเนี่ย ถ้าเขาไม่เลื่อมใสไม่นับถือจริงใจแล้วเขาไม่ทำเลย เพราะว่า <coughs> เงินทองเข้าของมันหาได้แสนยากแสนลำบาก จะถึงกระนั้นเขาก็ยังเจียดเอามาทนุบำรุงวัดวาศาสนา พระเจ้าพระสงฆ์สามเณรคิดดู นี่แหละเมื่อเราคิดมาถึงตอนนี้ได้ เราจะได้ตื่นตัวกันนะจะไม่ประมาท จะเป็นผู้สำรวมระวังตนในธรรมวินัยด้วยดีไม่ล่วงเกิน แล้วก็พยายามชำระกิเลสตัณหาให้ เบาบางไปจากจิตใจของตน นี่ถ้าหากว่าเรา พิจารณาเป็นนะ ญาติโยมที่เขามาสนับสนุนอุปถัมภ์บำรุงนี่ ก็จะไม่มีโทษแก่เราผู้รับทานชาวบ้านเขา เรียกว่าเรารับทานแบบที่ว่ามีสติ ไม่หลงลาภสักการะ ไม่ลืมตัว นี่ มีอุบายเตือนตนให้ ประกอบความเพียรละกิเลสตัณหา ให้น้อยเบาบางไปจากกิจใจ ก็ขอให้พากันเข้าใจตามนี้ <coughs> เมื่อเข้าใจได้อย่างนี้แล้ว ก็นับว่า จะเป็นผู้เจริญในพรหมจรรย์นี้ได้ ต่อไป เคารพ คารวะหกอย่าง ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ ความเอื้อเฟื้อในพระพุทธเจ้าหนึ่งในพระธรรมหนึ่งในพระสงฆ์หนึ่ง ใน ความไม่ประมาทหนึ่งในการศึกษาหนึ่ง ใน ปฏิสันถาน คือต้อนรับหนึ่ง นี่ภิกษุควรทำคารวะหกประการนี้ อันนี้ก็เป็นธรรมที่เราควรปฏิบัติ ควรใส่ใจเป็นพิเศษ ความเอื้อเฟื้อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้ก็หมายถึงว่ามันระลึกถึงอยู่เสมอ ระลึกว่าเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเราบวชอุทิศต่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั่นพระองค์ เป็นผู้ละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไป แล้วก็ทรงสั่งสอนให้ผู้อื่น เพียรพยายามละกิเลสตาม ไม่ใช่พระองค์สอนให้คนสั่งสมกิเลสนี่ เราต้องนึกทบทวนอย่างนี้เสมอ มันถึงจะมีกำลังใจ <coughs> ก็เมื่อเรามาปฏิญาณตนเป็นสาวกของพระองค์แล้วนะ ก็ต้องเห็นโทษของกิเลส ต้องทำความเพียร ละกิเลสไม่เห็นแก่ความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า นี่มันก็ยังสมกับว่า เรามาอุทิศชีวิต ต่อพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลก พระองค์จะประเสริฐได้ก็เพราะพระองค์ละกิเลสนี่เราก็รู้กันอยู่นี่ เราจะประเสริฐได้ก็เพราะเราละกิเลสตามพระองค์เหมือนกันนั่นแหละ ให้พึงเข้าใจ <coughs> เราจะเลวได้ก็เพราะเราไม่ละกิเลส บวชเข้ามาแล้วนะ เมื่อไม่ละกิเลสแล้วมันก็ความประพฤติมันก็เหลวไหลไปแล้ว บ่อยู่ในร่องในรอยเลย เป็นอย่างนั้น <coughs> เมื่อเราเคารพในพระพุทธเจ้าก็ต้องเคารพต่อพระธรรมวินัยนี่ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น เพราะธรรมวินัยพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ทรง สั่งสอนและแต่งตั้งบัญญัติไว้ ให้ภิกษุสาวกทั้งหลายนั้นปฏิบัติตาม แม้พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ท่าน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจนได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ล่วงมาแล้วหลายเป็นจำนวนมากนะ เราก็ระลึกถึง ท่านเสมอ ว่าท่านเหล่านั้นท่านก็มีธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนกับเรานี่แหละ ไม่ใช่ว่าแปลกอะไรแล้วพูดถึงรูปร่างแล้ว แต่ว่าท่านมีความเพียรใหญ่ ท่านมีความบากบั่นมาก เหตุนั้นท่านจึงละกิเลสตัณหา ขาดจากสันดานได้ แม้เราก็เหมือนกันนะ ถ้าว่าเรามีความบากบั่นมั่นหมายมีความเพียร สำรวมตนอยู่เสมอไปไม่ท้อถอย ตนก็จะต้องละกิเลสนี้ได้เหมือนกันนะกับ พระสาวกทั้งหลายที่ท่านล่วงลับ ดับขันเข้าสู่นิพพานไปแล้วนั้นนะ <coughs> ก็ต้องให้พากันพยายามนึกอย่างนี้เสมอเสมอไป มันก็ถึงจะมีศรัทธามั่นในพระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเราก็จึงจะมีความเคารพ ในพระสงฆ์ แม้เรา อยู่ร่วมกันในปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันนะ ทุกคนมันก็ต้องเคารพในสงฆ์ นี่ เรียกว่าเคารพในหมู่ <coughs> ในคารวะหกนั่นนะ ท่านยังกล่าวว่ามีความเคารพแก่กล้าในพระสงฆ์นั่นนะ ต้องทำความเคารพอย่างแก่กล้า ในสงฆ์นี่นะ คือเมื่อสงฆ์มีมติอะไรออกมาแล้วนะ ระเบียบอันใดมติอันใดซึ่งชอบด้วยธรรมวินัยนะ เราต้องเคารพต้องทำตาม นี่นะ อย่างนี้ก็จึงเรียกว่าเคารพ <coughs> เคารพแก่กล้าในพระสงฆ์ มันทำยังไงกันอยู่ล่ะฮะ เหลวไหลอ่ะ เขาเตือนแล้วหลายครั้งแล้วนะ ทำไมมันถึงไม่เกียมตัวให้ทันกับเวลา คนจะดีได้เขาต้องเคารพต่อระเบียบสิ มันไม่เคารพต่อระเบียบมันจะดีได้ยังไงอ่ะ <coughs> เป็นคนเฉื่อยชาอ่อนแอทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จได้ อย่าไปทำตัวเป็นคนอ่อนแอสิ <coughs> เราบวชอุทิศต่อพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลกนี่ เหตุที่พระองค์จะเป็นผู้ประเสริฐก็เพราะพระองค์ตั้งใจ ตั้งใจให้แน่วแน่ เคารพต่อระเบียบทำตามระเบียบ เช่นนั้นนะมันถึงได้มีจิตใจเข้มแข็ง จึงเอาชนะกิเลสตัณหาได้ <coughs> เคารพต่อการศึกษานี่ อันนี้ก็สำคัญนะ เพราะ คารวะ6ประการนี้นะ ผู้ใดปฏิบัติตามได้ ได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าใกล้ต่อพระนิพพาน ไม่ใช่ย่อยๆนะเป็นผู้ปฏิบัติใกล้ต่อพระนิพพาน เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นอย่าพากันเกียจคร้านการศึกษา บางคนน่ะ เพื่อนตีระฆังแล้วยังเฉยเมยอยู่ อย่างนี้มันไม่ชอบนะไม่ถูก เราต้องเคารพต่อระเบียบ เช่นระเบียบว่า9 โมงนะ ต้องเตรียมตัวมาขึ้นเรียนกันอย่างนี้ หรือว่า10 โมงก็แล้วแต่ที่ตกลงกันนะ ใกล้จะถึงเวลาเช่นนั้นมาแล้วก็ต้องเตรียมตัว มา ให้ทันกับเวลา มันต้องอย่างนั้น การเรียนน่ะ <coughs> ไม่ว่าทำอะไรแหละ ทุกอย่างเลยทีเดียว ถ้าหากว่า ทำให้เคลื่อนคลาดจากเวลาไปแล้วนั้น มันย่อมไม่เป็นมงคลนะ ไม่เป็นมงคล <coughs> ไม่เป็นไปเพื่อความเจริญ เพราะเวลามันจำกัด อย่างเช่นการศึกษาเราเรียนอย่างนี้แหละ มันไม่ใช่มีแต่หน้าที่การศึกษาเราเรียนอย่างเดียวการงานธุรกิจการงานต่างๆ มันก็ต้องมี เวลานั้นทำอันนั้นเวลานั้นทำอันนั้น ไม่ว่าการงานทางโลกทางธรรมเหมือนกันหมดเลยอ่ะ มันมีเวลามันแบ่งเวลาไป ทำการงานไปแต่ละอย่างละอย่าง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้สิ เพราะเวลามันจำกัดนี่ ถ้าปล่อยให้เวลานั้นมันล่วงไปเสียแล้วงานนั่นก็เลยไม่ได้ทำ ทำก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่างนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นใน อปริหานิยธรรมนั้นนะ พระพุทธเจ้ายังได้ทรงแสดงว่ากาลัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักกาลเวลา อันสมควรในอันประกอบกิจนั้นๆนี่นะ เราต้องเข้าใจสิ พระองค์เจ้าแนะนำสั่งสอนไว้เพื่อให้เราลงมือปฏิบัติตามนะ ไม่ใช่จำไว้โก้โก้เฉยๆอ่ะ ปริสัญญุตาอย่างนี้ก็เป็นผู้รู้จักประชุมชนหมู่ใหญ่ ว่าประชุมชนเหล่านี้นะ เมื่อเข้าไปหาประชุมชนเหล่านี้แล้ว เราจะต้องทำกิริยาการอย่างนั้นจะต้องพูดอย่างนั้น อย่างนี้มันจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้จักประชุมชน คือว่าเราต้องเตรียมเราต้องศึกษาให้ รู้ว่าประชุมชนหมู่นี้นะเพื่อนมีระเบียบยังไงอ่ะ มีมติอย่างไรอ่ะ เพื่อนนิยมกันอย่างไรในการ ทำคุณงามความดี นี่เราก็ต้องศึกษาให้รู้นี่ เมื่อเรารู้แล้วเราชอบใจอย่างนี้เราก็เข้าไปหา ที่ประชุมนั้น แล้วก็ทำตนให้มันเข้ากับที่ประชุมนั้นให้ได้ เรียกว่าปรับปรุงกายวาจาใจของตนให้มันเข้ากับที่ประชุมนั้นให้ได้ อันหมู่นี้นะเป็นคุณธรรมที่ เราจะต้องปฏิบัติกันทั้งนั้นเลยนี่เพราะว่าเราก็อยู่คนเดียวไม่ได้ มันก็ต้องอยู่กับหมู่ ต้องมีหมู่แวดล้อมอยู่นะ จึงค่อยอยู่กันได้นี่ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ในคารวะข้อที่6นั่นนะ ก็จึงว่าปฏิสันถาคารวะตา เคารพในการปฏิสันถานคือการต้อนรับ เพราะฉะนั้นให้พากันใส่ใจไว้ให้ดี เรื่องปฏิสันถานการต้อนรับนี่ก็เป็นคุณธรรมอันหนึ่ง <coughs> ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนี่แหละ เรามันอยู่คนเดียวไม่ได้นะ มันต้องพึ่งพาอาศัยหมู่คณะ โดยเฉพาะ ในวัดวาอารามอย่างนี้ ถ้าว่าญาติโยมเขาไม่สนับสนุนเขาไม่เลื่อมใสนับถือแล้ว เราอยู่ไม่ได้จริงๆเลย นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ต้องฝึกไว้ทุกคนเลย เมื่อเห็นแขกคนไปมา อย่างนี้นะใครเห็นเขาแล้วก็ต้องปฏิสันถานแล้ว ต้องต้อนรับพอเชื่อเชิญให้ไปนั่งที่ไหนก็เชื่อเชิญ หรือไม่เช่นก็ถามไถ่ดูก่อนว่า มาประสงค์อะไร อย่างนี้นะ ถ้าออกมาต้องการอยากพบครูบาอาจารย์อย่างนี้ ไม่เป็นไรเชิญตามมาจะพาไปพบ ที่ศึกษาในปัญญา ศึกษาในศีลศีลของสามเณร10 ข้อนั้นนะ ให้พากันใส่ใจนะเณรที่บวชใหม่นี่ก็ดี ต้องใส่ใจ ลืมหมดแล้วมั้งปะเนี่ย ฮะ นั่นต้องใส่ใจนะ ไม่ใส่ใจเดียวไปล่วงศีลโดยไม่รู้ตัว ศีลข้อที่หนึ่งนั้นท่านห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวเป็นให้ตาย และห้ามไม่ให้ใช้ผู้อื่นฆ่าด้วย เป็นอย่างนั้น <coughs> ศีลข้อที่สองห้ามไม่ให้ถือเอา สิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ด้วยอาการแห่งขโมย อันนี้มันชอบจะมีอยู่นะ ให้พึงสังวรไว้ให้ดีอย่างที่เคยเตือนมาแล้วเนอะ อย่างว่าของที่อยู่ในกุฏิใหญ่นั้นนะ ใครอยากได้เราไปฉวยไปจับเอาไปเลยไม่ได้นะ ต้องให้เข้าใจ นี่ร่มนะเราหาให้จนว่า ดูมันจะทั่วทุกคนแล้วนี่นะ